โดยเฉพาะงานวันเด็กนะครับ ต้องขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอได้อย่าได้จัดงานวันเด็กในพื้นที่ที่เป็นที่โล่งแจ้ง ถ้ากรณีพบว่าค่าฝุ่น มันเกิน 35 ขึ้นไปนะครับ สำหรับเด็กเราก็ต้องเฝ้าระวังแล้ว 75 ขึ้นไป 100 ขึ้นไปก็อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังมาก ถ้าจะจัดขอให้จัดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอาคารภายในอาคารเพื่อจะป้องกันฝุ่นได้ เรื่องนี้เนี่ยท่านนายกให้ความสำคัญมากนะครับ วันนี้ท่านอยู่ที่เชียงใหม่ เพื่อติดตามเรื่องนี้ เพราะเชียงใหม่ใช่เป็นพื้นที่ศึกษาเป็นพื้นที่ที่จะ เป็นศูนย์ปฏิบัติการ เพราะว่าที่นั่นเยอะมากนะครับ ลักษณะเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันไม่เอื้อต่อการไหลเวียนของฝุ่น มันเป็นลักษณะของพื้นที่หุบเขามันตกท้องช้าง มันก็จะมาขังอยู่ตรงนั้นนะครับ เชียงใหม่ก็เลยเจอค่อนข้างเยอะ แล้วก็แหล่งที่เกิดฝุ่นเนี่ย นอกจากจะเกิดจากเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เรื่องจากโรงงานแล้วเนี่ยสำคัญคือ เป็นการเผาไหม้ที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับมันนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญ ขณะนี้เนี่ยรูปธรรมที่ชัดเจนเกิดขึ้นในแง่ของโครงสร้างก็คือมีกฎหมายละ กฎหมายกำลังเข้าสู่สภาครับ แล้วก็มาตรการอื่น ๆ ที่จะต้องดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเริ่มดำเนินการขับเคลื่อน อย่างกระทรวงสาธารณสุขเราก็ให้ความสำคัญนะครับ เรา ตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำคลีนรูม ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงให้กับลูกๆหลานๆหรือเด็กหรือในสถานพยาบาลนะครับ เป็นคลีนรูมที่ปลอดฝุ่น